ก็ สวัสดีอีกครั้งเกี่ยวกับ Supernote นะ หายไปนานมาก เอ่อ ก็ ที่กลับมาทำคลิป Supernote อีกครั้งเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ผ่านไปประมาณปีหนึ่งพอดี ว่าหลังจากที่เราเริ่มใช้ Supernote มาแบบจริงจังๆ คือใช้ทุกวันจริงๆนะ แล้วก็ อ่า ก็เลยคิดว่าจะมาแชร์ประสบการณ์นะว่าจากที่ใช้มาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันมีอะไรเหมือนหรือต่างจากที่คิดไว้ไหม แล้วก็มีข้อดีข้อเสียอะไรที่เพิ่งมาเจอในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา Supernote เองเขาก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อีกเหตุผลหนึ่งเลยที่รีบกลับมาทำคลิปก่อนก็เพราะว่า อ่า เดี๋ยวปลายปีนี้ Supernote เขาจะออก A หก X สอง มาแล้ว ไอ้รุ่นเก่าที่เราใช้เนี่ย ก็คือตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้ว เพราะว่าเขาเลิกขายบน store ไปแล้วเนอะ ทีนี้เราคิดว่าเราไม่น่าจะซื้อรุ่นที่สองนะ เพราะว่าของเดิมยังดีอยู่ ก็เลยคิดว่ามาป้ายยาดีกว่า เผื่อว่ามีใครสนใจกำลังดูๆอยู่ จะได้เป็นส่วนหนึ่งประกอบการตัดสินใจว่าจะซื้อรุ่นที่สองดีหรือเปล่า ไปดูกัน โอเค เพื่อให้สมกับที่เป็นการเล่าถึง Supernote แล้วใช้ Supernote ไปเลยเนาะ อ่า อาจจะดูเอียงๆนิดหน่อย พอดีพื้นที่จำกัด ก็หวังว่าทุกคนจะไม่ต้องถึงกับเอียงคอดูตาม เริ่มที่ feature ในหนึ่งปีที่ผ่านมา เอ่อ เขามีอัปเดตอยู่หลายรอบนะ อันนี้สรุปมาตัวที่เป็นตัวเด่นๆที่เขาเพิ่มเข้ามาเนาะ ตัวแรกเรื่อง Link กับ Quick Access จริงๆเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าระหว่างปีเนี่ยเขาก็มีการอัปเดต feature ใหม่ๆ มีการปรับนู่นนิดนี่หน่อยเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ อย่างเช่น ตอนที่เราเล่าให้ฟังครั้งแรกเนี่ย มันจะใส่ที่ระดับเป็นไฟล์เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันสามารถใส่โฟลเดอร์เข้าไปได้ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะเป็นใส่โฟลเดอร์เข้าไปได้เลย แล้วก็สามารถมากดไฟล์ได้อีกทีหนึ่ง ถัดมาเป็น real time recognition อันนี้เป็นโน้ตประเภทใหม่เลย เป็นโน้ตที่ สามารถ ตั้งภาษาไว้แล้วเราก็เขียนเป็นภาษาภาษานั้นเนาะ แล้วตัวโน้ตเนี่ยมันจะสามารถ search ได้เลยในไฟล์ ปึ๊บ เช่นเรา search how to แล้วกันนะ น่าจะมี ปึ๊บ เนี่ย คือเรื่องของเรื่องคือไอ้โน้ตแบบ real time แบบเนี้ย คือเหมือนกับมัน มัน อ่า เรียกว่าอะไร มันแปลง มันแปลงเป็น text ได้ real time เลย แล้วก็ detect ได้หมดเลยว่าสิ่งที่เราเขียนน่ะเป็นคำว่าอะไร หรือเราจะสามารถกดปึ๊บ เนี่ย เราก็ได้มาเป็นอย่างนี้เลย แปลว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งโน้ตแบบ real time เนี้ย คือเราจดอะไรก็ตาม เราก็ export มาเป็นไฟล์ได้เลยเนาะ อันนี้เป็นข้อดีของ real time แต่ว่าเขาก็บอกแหละว่ามันจะเปลือง perf นิดนึง ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เราเคยเล่าไปเนาะ เวลาที่เราจะ search เนี่ย มันจะ search ด้วย keyword search ด้วย header title อะไรเงี้ย แต่ว่าเนี้ยคือเราเขียนอะไรไปมันก็ search ได้ตามนั้นเลย ก็สะดวกดี ถัดมา export note เป็น text เหมือนกัน คล้ายๆกับเมื่อกี้เลย คือมันเพิ่มมาพร้อมกันแหละ แต่ว่าถ้าเราใช้โน้ตแบบธรรมดา อย่างเช่นไฟล์นี้เลย ไฟล์นี้เป็นโน้ตธรรมดา ไม่ได้เป็นแบบ real time เนาะ มันก็จะมี feature ให้อีกว่าเราสามารถกด export ปึ๊บ เมื่อก่อนเนี่ยการ export จะออกมาเป็นเป็นรูปหรือเป็น พี ดี เอฟ แต่ว่าตอนนี้มันสามารถออกมาเป็น text หรือว่าเป็น docx ก็ได้ แล้วก็สามารถเลือกภาษาได้เลยว่า เฮ้ย อันนี้จะให้ดูเป็นภาษาอะไรเนาะ เราก็สามารถกด recognize and export ปึ๊บ อ่า ตัวเนี้ยมันก็จะ export มาเป็นไฟล์ text ปึ๊บ อ่า นี่ อ่า จะเห็นว่ามันก็จะได้ออกมาเป็น text แล้วเราก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้เลย ถัดมา Google Drive อันนี้หลายคนตื่นเต้นมาก คือปกติแล้วอ่ะตัว Supernote เนี่ยมันจะ sync ได้ ได้อยู่สองสามแบบนะเป็นแบบ sync ขึ้นไปบนคลาวด์ของ Supernote เอง หรือว่า sync กับ Dropbox อ่าแล้วก็ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่เป็นตัว sync กับ Google Drive ถัดมาอันนี้เจ๋งมากก็คือเป็น Screen Mirroring นะเพื่อให้เห็นภาพปึ๊บอ่ะภาพมา อย่างนี้คือเนี่ยแหละคือ feature ที่เราแชร์ด้วย Screen Mirroring นะก็คือสามารถแชร์หน้าจอได้เลย แล้วก็ถ้าเราเอาเอาปากกาไปจ่ออย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็น pointer ให้ปึ๊บสามารถชี้ไปได้แต่ถ้าเราเขียนมันก็ยังเขียนได้ปกตินะ ก็เขียนได้เป็นปากกาปกตินั่นแหละ อันนี้ดีมากก็เวลาจะจะ present อะไรหรือจะวาดรูปอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้เลย อืมเดี๋ยวก็ต่อ Wi-Fi นะจริงๆ อันนี้เราเปิดไว้นานแล้วแหละ ก็คือกดตัวนี้แล้วมันก็จะให้เราใส่ตัว ยู อาร์ แอล ไปเป็น ไอ พี อ่ะแล้วก็ใช้ screen share ได้เลยแค่เราต่อไว้ใน network เดียวกันก็พอ ถัดมาใกล้ๆกันเลยนะคือ direct transfer นะ ตัวเนี้ย เอออย่างนี้ คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะแชร์ไฟล์เราก็ต้อง sync ขึ้นคลาวด์อ่าแล้วก็ไปโหลดเอาจากเว็บของ Supernote ที่เคยแชร์ไปเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้คือไอคอนใหม่ อันนี้พอเรากดปุ๊บ อ่ามันจะให้ ไอ พี มา ถ้าเราเข้าไปตาม ไอ พี เนี้ยคือประมาณว่าไม่ต้อง sync ขึ้นคลาวด์ไม่ต้องทำอะไรเลย คือเข้า ไอ พี นั้นไปเราจะเห็นตัวเหมือนเป็นโครงสร้างไฟล์ในเครื่องอ่าแล้วก็สามารถเนี่ยกดเข้าไปในแต่ละโฟลเดอร์แล้วก็อัปโหลดของเข้าไปได้เลย ถัดมาเป็น พี ดี เอฟ template เนอะ feature เนี้ยมันทำให้เราสามารถเอาไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ นั่นแหละ แล้วก็ตัว พี ดี เอฟ เนี่ยมันสามารถลิงก์ไปลิงก์มาได้ระหว่างหน้า หรือว่ามีแบบอะไรก็ตามที่ที่เราใช้ใน พี ดี เอฟ ปกติอะสามารถ convert เป็นไฟล์โน้ตแบบเนี้ยพอมันเป็นไฟล์โน้ตแบบนี้ถามว่ามันดียังไงก็คือมันก็ทำได้ทุกอย่างแบบที่ไฟล์โน้ตทำได้ เช่นการทำลิงก์ข้ามไปข้ามมาระหว่างโน้ตถัดมาคือสามารถใช้ไอ้ตัวที่มันเป็นบลูทูธบลูทูธเป็นเขาเรียกว่าอะไร page page turner เนอะแล้วก็เอามาบลูทูธกับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ อี พับ หรือว่าไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ แต่ว่ายังไม่เคยลองเหมือนกันไม่มีถัดมาเป็น พี ดี เอฟ Highlight ก็ก็คือทำไฮไลท์ใน พี ดี เอฟ นั่นแหละ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะวาดได้นะวาดแบบเป็น annotation อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยก็ทำให้เราสามารถแบบใช้ไฮไลท์เหมือนที่เราใช้ พี ดี เอฟ ในคอมได้เลย แล้วเวลาเรา export ไฟล์ออกมาก็เหมือนมันจะให้เลือกสีด้วยมั้งว่าจะเป็นไฮไลท์สีอะไรเนาะอืม ส่วนอื่นๆก็จะเป็นการ improve ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ต่างๆ ก็ทำให้ภาพรวมของการใช้งานมัน smooth มากขึ้นเนาะ อันที่ชอบมากๆส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ไขพวก title คือในคลิปแรกถ้ายังจำกันได้ไอสิ่งเนี้ย ไอสิ่งเนี้ยที่เราทำอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำให้มันมีแบบเนี่ยตรงเนี้ย สามารถเลือกข้ามไปข้ามมาระหว่างหน้า จริงๆเขาจะเรียกว่า title แต่ว่าตอนหลังเขาเปลี่ยนเป็นคำว่าเนี่ยเป็น heading ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกวิธีการใช้งานมันเหมือนกัน แต่ว่ามันตอนนี้มันยืดหยุ่นมากขึ้น คือเมื่อก่อนน่ะถ้าสมมติว่าเราทำอะไรให้มันกลายเป็น title ไปแล้วเนาะ แล้วเราเนี่ยเราเอา select tool มา select อย่างเงี้ย มันจะทำอย่างอะไรไม่ได้เลยนอกจากลบ ลบทิ้งอย่างเดียว ดังนั้นพอเราทำอะไรให้กลายเป็น title แล้วก็ตามอะมันจะมันจะเลื่อนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากลบก่อน แล้วค่อยสร้างใหม่ แต่ว่าตอนนี้พอมันเป็น head พอมันเป็น heading ปุ๊บ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนให้ให้มันเป็นแบบ สีอื่น หรือว่าถอดออก หรือว่าจะ copy คือทำอะไรได้แบบอิสระแล้ว เรื่องของการจัดการหน้าเนาะจริงมันมันคือการ improve เล็กๆน้อยๆนั่นแหละ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถ copy หน้าเนี่ยเราข้ามไปอีกไฟล์นึงได้ หรือว่าแบบรู้สึกมันจะติดติดขัดอะเหมือนมันทำได้แต่มันทำได้ไม่สุดตอนเนี้ยเหมือนมันทำได้ตามที่ควรจะเป็นแล้ว ไม่ว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือย้ายข้ามไฟล์ทุกอย่างทำได้หมด แล้วก็เรื่องของการ การ sync การ sync ก็คือการ sync ขึ้นคลาวด์นั่นแหละ เมื่อก่อนมันจะ sync แบบ ไม่เห็นอนาคตแล้วกันเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์อะว่า sync ไปถึงเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็เหมือน improve ให้มันมันน่าจะเร็วขึ้นด้วยนะ แล้วมันก็เห็นเห็นชัดเลยว่า ตอนนี้กำลัง sync อะไรอยู่ sync ถึงไฟล์ไหน แล้วก็เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งไปแล้วกี่เมกอะไรอย่างเงี้ย คือคือละเอียดขึ้นเป็นการ improve ทำให้แบบเออ ให้มันภาพรวมมันดีขึ้นแล้วกัน และอื่นๆ อื่น ๆ เพราะว่ามันเยอะมากเขามีการ improve สิ่งต่างระหว่างทางเยอะมาก ทีนี้จาก feature ทั้งหมดเนี่ย เออ พอหลังจากมาใช้จริงเนี่ยสิ่งที่ตอนนี้ยังใช้อยู่จริงๆเอ่อถ้าไล่ตาม feature นี้เนาะ ส่วนอื่นๆที่ใช้อยู่ก็จะมีการใช้ Kindle แล้วก็แชร์ เออ แชร์อันนี้จริงๆมีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่ว่าไม่ตอนแรกก็ไม่เคยเล่าเหมือนกัน ซึ่ง จริงๆวิธีเนี้ยเออสะดวกสุดแล้ว ถ้าถ้าสมมติว่าแชร์ให้เพื่อนไวๆอะไรเงี้ยให้เข้ามาดู ไม่ต้องส่งไฟล์ไปมาเนอะแล้วอันเนี้ยมันก็จะเป็นลิงก์ให้เราเปิดบนเว็บได้ธรรมดาเลย <laughs> อันนี้ อันนี้ ไปไปมาไม่ได้ใช้อะไรกัน อย่างแรกเลยคือ star ตลกว่ะ คือเคยเล่านะว่าแบบ เอ้ยเพราะว่าเป็น star เท่มากในรีวิว แต่ว่าสรุปแล้วไม่ได้ใช้ว่าไม่รู้จะใช้ตอนไหน Calendar Calendar ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน เออ Digest อันนี้มันเป็น feature ที่ อืม คือมันต้องอ่านเอกสาร ที่เป็นเป็นไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เป็นอะไรก็ตาม เออ ซึ่งไม่ได้ใช้ เพราะว่าปกติถ้าอ่านอ่าน Kindle เออ อีเมล เมลนี่ไม่เคย ไม่เคยแม้แต่จะเชื่อม ไม่รู้จะใช้เมลทำอะไร ปกติจะอ่านเมลยังขี้เกียจเนาะ แล้วก็ DocX <laughs> อันนี้เคยเล่าในรีวิวเหมือนกัน แต่เอาเข้าจริงก็ ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไร มันก็คือการเนี่ยแหละ ที่เราสร้างเป็นไฟล์ Word ขึ้นมา เนี่ย ส่วนของฮาร์ดแวร์ที่เขามีการอัปเดตเนาะ ก็มีตัวนี้ออกปากกาใหม่เป็น เอช โอ เอ็ม สอง ก็คือตัวนี้แหละที่ใช้อยู่เนาะ <laughs> พอออกใหม่ก็ซื้อเลย ตัวนี้เอ่อถ้าให้เล่าก็คือว่าสัมผัสมันดีมาก ตอนที่เคยรีวิวไปแล้วใช้ปากกาที่เป็นแบบ standard ของเขาเนาะ ตอนนั้นก็คิดว่า เอ้ย มันก็โอเคแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอซื้อตัวนี้มาปุ๊บก็แบบ เออ นี่แหละ <laughs> นี่แหละ นี่แหละสิ่งที่เป็นของเราจริงๆ เออ ดีดี สัมผัสดี น้ำหนักดี แล้วก็มัน พอมันไม่ได้เป็นเหลี่ยมตรงนี้ก็แบบ พอจับแล้วมันแบบสบายมือเนาะ อืม ก็ดีมาก แล้วก็เขามีออกอันที่เป็น เอ่อ ปากกาปนกันระหว่างหัวที่เป็นหัวปากกาของ Supernote กับปากกาจริงที่เราหมุนไปมาได้ แต่ว่าอันตรายเนาะ บางคนเคย เขา <laughs> มีคนพูดถึงมาแล้วว่า เอ่อ ใช้ผิด ก็คือใช้ปากกาจริงเขียนลงบนนี้ เรียบร้อย แล้วก็อันนี้เพิ่งออกสดๆ แล้วอยากลองมาก เขาแปะไปกับเครื่องที่ขายตั้งแต่กลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปเท่านั้น จน จนถึงเครื่องใหม่ทั้งหมดนี่แหละ ถ้าเขาขายก็คือจะกลายเป็นฟิล์มแบบนี้หมด คือฟิล์มเนี้ยมันเป็นฟิล์ม ก็คือฟิล์ม Gen สอง ของ Supernote นั่นแหละ สิ่งที่ต่างคือเขาบอกว่าปกติแล้วฟิล์ม Supernote อะจะเป็นงี้ ก็คือเรียบๆใช่ปะ แต่ว่าไอ้ฟิล์มใหม่ของเขาอะ ถ้าซูมเข้าไปมันจะเป็นงี้ ถามว่าอีขรุขระนี่มันดียังไง คือตัวเนี้ยคือเขาบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนกระดาษจริงมากๆ จากเมื่อก่อนที่ Supernote เนี่ยมันเหมือนแอบเหมือนปากกาเขียนเขียนลงบนแบบอาจจะเป็นกระดาษที่ไม่กระดาษขนาดนั้นไม่ได้สากเหมือนกระดาษ แต่ว่าอีฟิล์มใหม่เนี้ยเขาบอกว่าได้ความรู้สึกที่ดีในการเขียนเข้าไปอีก อันนี้ก็ต้องต้องฝากคนที่ซื้อหลังจากกลางเดือนสิงหาเนอะลองว่าเป็นยังไงถัดมาหลังจากที่เล่า feature ของเขาไปแล้วในหนึ่งปีเนาะสิ่งที่เราใช้ไประหว่างหนึ่งปีที่ผ่านมาสรุปมาแล้วเป็นนี้ ถ้าไล่ไปเนอะอย่างแรกคือเขียน bujo bujo คือ bullet journal นะก็คือเป็นบันทึกประจำวันประเภทหนึ่งนั่นแหละอ่าซึ่งตอนแรกเลยที่เริ่มอ่ะเริ่มด้วยตัวนี้ก็คือเป็น bujo แล้วก็คือทำขึ้นมาเองเลย เขียนเป็นหน้าเองแล้วก็เนี่ยใช้เป็นลิงก์เชื่อมไปเชื่อมมาใช้ตัว heading เนาะซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเป็น title นี่แหละ ก็แต่ละหน้าว่ามันเป็นยังไง อันของเดือนไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยเออก็ทำทำเองแล้วก็ลิงก์ไปลิงก์มา อันนี้เป็นสิ่งที่ใช้อยู่ในปีที่แล้ว ถัดมาเป็น travel journal เวลาไปเที่ยวก็จะจดนู่นจดนี่แยกเป็นประเทศประเทศไปว่า แล้วแต่ว่าไปทริปที่ไหนอ่าแล้วก็ book take away ก็คือตัวอย่างเนาะจริงๆเคยเปิดให้ดูแล้วหนึ่งที ส่วนใหญ่จะไม่ได้อ่านหรอกฟัง audio book มากกว่า ก็จะจดไว้ในนี้ด้วย ซึ่งตัวนี้เราเนี่ยแหละเป็นตัวที่เราใช้อ่าโน้ตแบบที่เป็น recognition เพื่อแบบเฮ้ยวันหนึ่งจะมา search ว่าเหมือนเหมือนเคยจำได้ว่ามีเรื่องนี้ที่ไหนอะไรเงี้ยจะได้ search ได้จากสิ่งที่เขียน ถัดมาใช้จดเรื่องงานจริงๆในช่วงแรกๆที่ใช้ Supernote เนี่ยคือเรียกว่าทำงานด้วย Supernote เลยเออไม่ใช่ทำงานด้วยคอม <laughs> แต่ว่าทุกอย่างที่มันเป็น detail งานบางอย่างอะไรเงี้ยหรือการเข้าประชุมอะไรเงี้ยก็จดด้วย Supernote อืมแล้วก็แบบลิงก์ไปลิงก์มามันมากลิงก์ไปลิงก์มาระหว่างไฟล์ระหว่างเรื่องว่าจดเรื่องอะไร อืม ถัดมาก็คือจด <laughs> อันนี้เขินก็คือจดอาการบางทีมันจะมีแบบไมเกรนมีอะไรเงี้ยก็จดจดไว้อ่าเรื่องเรียนอ่าเรื่องเรียนภาษาเรื่องอะไรเงี้ยจดใส่ Supernote เหมือนกันปึ๊บให้ดูไวๆพอมันเป็นภาษาอื่นที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาไทยมันพิมพ์ยากแล้วก็การการจดเรื่องเรียนมันทำให้ให้จำได้มากขึ้นเออแล้วก็อยากอ่านมากขึ้นเหมือนเป็นแบบ short note ของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยจดโดย Supernote ถัดมาเป็นเรื่องกาแฟ <laughs> เรื่องกาแฟว่าเอ้ยต้องบดเบอร์อะไรอะไรประมาณนี้แล้วก็ money plan ก็เป็นเดือนๆว่า budget อะไรยังไงเท่าไหร่อืม time tracking มีช่วงหนึ่งแล้วกันเป็นแบบช่วงที่รู้สึกว่าเสียเวลาไปกับอะไรก็ไม่รู้เยอะมากก็เลย ลองลองอยู่สักพักหนึ่งก็คือจดเป็น tracking เลยว่าทำอะไรในช่วงกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ยตอนนี้เลิกแล้วก็ Where to find anything อันนี้โคตรแย่ คือ เคยจดโน้ตทิ้งไว้นี่แหละเพราะว่าชอบลืมว่าเก็บอะไรไว้ไหนก็เลยทำโน้ตว่าเฮ้ยเราเราเก็บอะไรไว้ที่ไหนแล้วไม่ไม่เคยใช้โน้ตนี้เลยมาหาไม่เจอหมายถึงว่าไม่ไม่รู้ว่าไปใส่ไว้ไหนเพิ่งมารู้ตอนที่ทำทำคลิปนี่แหละว่าเอ้ยมีมีโน้ตเนี่ยนี้อยู่นี่หว่าแล้วข้างในไม่มีอะไรเลยจดไปแค่สองอย่าง ก็อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์เอ้ยอันนี้เอาไว้แปะตามโน้ตนะตอนนั้นไปโหลดมาจาก community ของ Supernote นั่นแหละมีคนทำไว้ให้น่ารักดี อืมแล้วก็ ตัวที่เป็น document ก็คือเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เนอะจริงๆก็ถ้าอะไรที่อยากอ่านแล้วเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็จะเอาเข้ามาอ่านใน Supernote ทั้งหมดหรือว่าอะไรที่มันต้องเซ็นอะไรเงี้ยก็จะมาเขียนมาเซ็นนี้แล้วก็ export ออกไป แล้วก็ พี ดี เอฟ bujo อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่าจะบอกว่าจากสิ่งที่เขียนมาทั้งหมดบนนี้ เอาณตอนนี้จริงๆนะ ตัวนี้ตัดออก ตัวนี้ตัดออก อันนี้ยังใช้อยู่นะตัวนี้ตัดออก ตัวนี้ยังใช้อยู่ตัวนี้ใช้อยู่ ใช้อยู่ใช้อยู่อันนี้ตัดออก อันนี้ ยังอยู่แต่ไม่ใช่ <laughs> หาไม่เจออันนี้ใช้อยู่ ประมาณนี้ ที่เหลือตัดออกหมดแล้ว เออ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าง bujo เนี้ยเป็น journal เนาะเมื่อก่อนอะทำเองใช่ไหมแต่ว่าพอมาเริ่มใช้หลังตอนปีนี้เนี่ยแหละคือไปเจอว่าเอ้ยเขามีทำเป็น พี ดี เอฟ template แบบทำทำขายเลยอะซึ่ง มันมันสะดวกดีมากเลยคือไอ้พวก พี ดี เอฟ ที่เขาขายอย่างเงี้ย เขาทำแบบคิดไว้แล้วอะทุกอย่างเนี่ยเรากดไปกดมาได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นแบบคือมันเป็นลิงก์อะ แล้วผูกไว้แล้วผูกไว้เนี่ยเจ็ดร้อยกว่าหน้าอย่างเงี้ยเออแบบ เนี่ย ให้เราแบบกระโดดไปกระโดดมาได้เลยอย่างนี้เนาะสมมติว่าเราจดถึงเดือนตุลาใช่ไหมตัวเนี้ยวันที่ปุ๊บ กดไปอีกนี่ก็มาที่เป็นวันๆได้อีกเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนวันเนี่ยแต่ถ้ากด back กลับไปมันก็จะกลับไปที่หน้าของเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเออพอใช้อย่างเงี้ยมันเอ้ยมันก็อยู่ใน format ของ bullet journal นั่นแหละแต่ว่ามันสะดวกมากเราก็เลยไป ไปซื้อของที่เขาทำมาจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่แล้วก็ มาโมเองอีกนิดหน่อยส่วนนี้แบบเพื่อว่า ทำเป็นตัว tracking ของตัวเองนั่นแหละว่าแบบเอ้ยอย่างสมมติเราอยากใส่ tracking เรื่องนี้แล้วก็จดไปแล้วก็กดกากบาทกากบาทไปเรื่อยๆในแต่ละวัน ถ้าย้อนกลับไปนะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบเออเราเลิกใช้ตัว bujo ที่ทำเองไปแล้วเพราะว่ามันมีของที่แบบทำไว้แล้วมันใช้งานได้จริงอยู่ เรื่องงานตัดออก เพราะว่าคือตอนแรกอะเอ้ยเหมือนเห่อได้ของเล่นมา แล้วก็ใช้จดมันทุกอย่างในชีวิตเลย ตอนหลังจริงมาใช้ตัว Obsidian เนอะซึ่งเป็นโปรแกรมโน้ตนั่นแหละ แล้วก็อยู่ในคอมอยู่ในมือถืออยู่อะไรเงี้ย ก็ถ้าใช้กับเรื่องงานที่มันต้องต้องลิงก์ความรู้ไปมาระหว่างต่างๆอ่ะท้ายสุดแล้วเออการการพิมพ์เอาอ่ะมันมันใช้ได้ flow กว่า แต่ว่าถามว่ายังใช้ Supernote ทำงานอยู่ไหมยังใช้นะ อืม คือเรียกว่าจดไว้เป็นภาพอะไรที่แบบจดเร็วๆในเนี้ยเราก็แคปแล้วไปแปะใน Obsidian ให้ knowledge base มันมันรวมอยู่ที่เดียว แล้วก็หาหาได้ง่ายในเรื่องการทำงาน แต่ว่าอะไรที่มันเป็นแนวแบบเป็น personal เลยอะไรที่แบบเป็นความคิดก็ใช้เป็น Supernote จด อืม แต่อะไรที่มันเป็น knowledge เป็นเป็นเรื่องจริงจังอะไรเงี้ยก็ใช้ Obsidian ซึ่งเป็นโปรแกรมในคอมแทน อืม ก็ไม่ได้ใช้แบบดื้อดึงแบบตอนแรกๆแล้ว ถัดมาเป็นปัญหาที่เจอบ้าง ถ้าโดยแบบประสบการณ์การใช้งานทั่วไปแล้วอ่ะ ก็ดีมากเลยนะ ยังยังชอบมากๆอยู่ ปากกาการเขียนทุกอย่างดีหมดเลย อืม แต่ว่าอันนี้คือปัญหาที่นึก เท่าที่นึกออกแล้วกันเนาะ อย่างแรกคือเรื่องของแบต อืม เรื่องของแบตเลย มันจะมีช่วงหนึ่งที่เฟิร์มแวร์ของ Supernote อะมันสับสนมาก เป็นแบบชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที เออ ชาร์จไปแล้วก็ เอ๊ะ คือปกติถ้ามันชาร์จเต็มเนอะไฟตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนจากสีเหลืองสีเขียว แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ชาร์จยังไงเราก็จะได้อยู่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แบบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปล่อยไว้ให้ตายมันก็ไม่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์สักที ซึ่งเป็นอยู่สักพักใหญ่เลย ท้ายสุดแล้วจริงๆเป็นปัญหาที่เฟิร์มแวร์นั่นแหละ จนตอนหลังเนี่ยเขามีอัปเดตแล้วก็ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย ตอนนี้ก็คือชาร์จแล้วก็เขียวปกติแล้ว อีกเรื่องคือ ต่อให้มันแบตเต็มแล้วอ่ะ มันก็เปลืองแบตไม่เบาเหมือนกันนะ เพราะว่า เอ่อ จริงๆมันขึ้นอยู่กับการใช้แหละ คือถ้าเราแชร์หน้าจอหรือว่าเราใช้ Wi-Fi ทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็แบบ sync บ่อยๆอะไรเงี้ย มันก็จะเปลือง ถ้าเขียนบ่อยๆก็จะเปลือง ซึ่ง เอ่อ ของเราอ่ะใช้ทุกวัน เพราะว่าเราเขียน journal เนอะ มันก็เลยแบบทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ว่าแต่ละวันจะใช้มากใช้น้อย โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะ ก็ชาร์จบ่อยกว่าที่คิดนะ บางทีก็ สามสี่ วันชาร์จที ถ้าไม่ได้ใช้เยอะ แต่บางวันท่านเนี่ย ถ้าใช้อย่างเงี้ย แชร์หน้าจออะไรไปสักพัก จากตอนแรกที่เป็นแบบเกือบเกือบร้อย ตอนนี้ก็ลดไปก็หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว อืม บางทีชาร์จสองวันชาร์จที วันหนึ่งชาร์จทีก็มีเหมือนกันแล้วแต่ช่วงที่เราที่เราใช้เยอะใช้น้อยนี่แหละ ซึ่งคิดว่าแบบมันถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันอยู่ได้นานกว่านี้เนอะ มันจริงมันเป็นแค่ e-ink ธรรมดา มันแบบน่าจะใช้ได้ยาวๆเหมือนกับที่แบบเราอ่านหนังสือบน Kindle แล้วอยู่ไปเป็นเดือนอะไรเงี้ย เออ แต่ก็ได้อยู่รับได้ อืม ถัดมา เอ่อ จะชี้ไว้อยู่ตรงนี้เนาะ ไม่รู้ว่าดูในจอมันเห็นหรือเปล่า คือไอ้บริเวณตรงเนี้ยมันจะเหลือง ก็น่าจะเกิดจากการใช้งานบ่อยด้วยส่วนหนึ่งแหละ เออ แต่มันมันก็ไม่น่าจะเหลืองขนาดนี้ไหมวะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมี พอมันเป็นมันเป็นฟิล์มเนาะ แล้วก็สีขาวด้วย ตรงนี้ก็เลยจะรู้สึกแบบ ก็มันเห็นอะเออว่าเอ้ย พอใช้บ่อยมันมันเริ่มดูเหลืองๆว่ะ ก็เลยรู้สึก อืม ไม่ค่อยดีนิดหน่อย แต่ก็ได้อยู่ อืม ถัดมาเรื่อง Kindle เนาะ แล้วการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างแอป คือมันมีความความช้าแบบผิดปกติอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ เนี่ย นับหนึ่งถึงแปด เออ แต่ว่าถ้าเรากลับไปที่เดิมเนาะ แล้วเรากดกลับกลับมาใหม่มันจะเร็วแหละ แต่ว่าแบบช่วงแบบสมมติว่าจังหวะแรกที่เราอยู่ที่อื่นนานๆน่ะ แล้วกลับมา มันจะใช้เวลานานมากเลยกว่าที่มันจะแบบเข้ามาถึง Kindle ได้ ไม่ใช่แต่ Kindle หรอก สมมติว่าเราเปลี่ยนจากการแบบเข้า Kindle ไปเข้าแบบ ไปเข้า Doc อะไรเงี้ย อันนี้เป็น พี ดี เอฟ เนาะ อันนี้กดไปแล้วนะ ก็จะสักพักเหมือนกัน มันถึงจะมา อืม แต่ว่าคือมันมันก็ไม่ได้เป็นตลอด เราก็ไม่ได้สวิตช์บ่อย ก็เลยแบบ เออพอได้อยู่ แต่ว่า อ่า ถ้ามาใช้ครั้งแรกอาจจะรู้สึกอะว่าแบบ เฮ้ย นี่มัน นี่มันพัง หรือมัน หรือมันพังวะ เออ มันช้า ช้างงประมาณนั้น แล้วก็ตัว Kindle มันก็ อืม มันไม่ได้ smooth เหมือนเวลาเราใช้แบบ Kindle ขนาดนั้นละมั้ง แต่ว่าของเรามัน Kindle เก่าแล้วไง มันก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าต่างมาก เออ แต่ว่าคิดว่า มันอาจจะ smooth ได้มากกว่านี้นะ อันนี้มัน มันไม่ได้ smooth มาก กลับมาเรื่อง Folio นะ อันเนี้ยซื้อมาพร้อมกับปากกาใหม่ เพราะว่าไหนๆก็เสียภาษีเปลืองค่าส่งแล้วก็เลยซื้อแม่งสองอย่างเลย อืม อันเนี้ยใช้มาประมาณตั้งแต่ธันวาปีที่แล้ว ก็มีแบบร่องรอยแล้วอะ อืม มีแบบประมาณอย่างเนี้ย ถ้าดูเงาก็จะนิดหน่อย แต่ว่าก็เข้าใจได้อยู่ คือมันไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรเยอะหรอก โดยรวมก็ยัง ก็ยังโอเคอยู่ อืม แต่ว่าแค่บอกว่ามันก็ไม่ได้แบบทนทานขนาดนั้นน่ะ คิดว่าถ้าใช้ไปสักพักก็คงแบบมีร่องรอยเยอะหน่อย เรื่องปากกาเนี่ย คือมันไม่ควรจะเป็นเนาะ เล่าไปในรีวิวอันแรกนะว่าเขาว่ากันว่า support ของ Supernote อะดีมาก ทีเนี้ยก็ไม่คิดว่าจะได้ใช้กับตัวเอง แต่ว่าพอตอนที่ปากกามีปัญหา เราก็ส่งคลิปให้ดูคลิปไปให้เขาทางอีเมล เขาจะมี limit อยู่ว่าเขาจะตอบมาไม่เกินสองวันเนาะ เขาก็ตอบอยู่ภายในช่วงนั้นแหละ แล้วก็บอกว่า เอ้ย ตรงนี้มันน่าจะเป็นปัญหาที่ตัว part นี้นะ เออ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ หัวปากกาไม่ได้เสียหรอก แต่ว่าไอ้ตัวข้างในที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักอ่ะ มันน่าจะแบบ น่าจะหลุด แล้วก็เลยมีผลต่อการเขียน เพราะว่าตรงนี้จริงๆเป็นแม่เหล็ก ตอนแรกเขาบอกมาแค่นั้น ก็เลยถามเขาว่า เฮ้ย เราจะออเดอร์ใหม่ได้ยังไง หรือว่าพยายามทำให้ tag มันน้อยลงหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เออ ปรากฏว่าเขาตอบกลับมาว่า ให้เรา confirm ที่อยู่มา แล้วเดี๋ยวเขาส่งตัวเนี้ยมาให้ เออ เท่านั้นเลยอะ คือไม่ต้องซื้อใหม่ไม่ต้องอะไรเลย เขาก็ส่ง part เนี้ยมาให้ฟรี จากการที่เราใช้ไปประมาณ เออ ประมาณนี้แหละ สิบ สิบเดือน สิบเอ็ด เดือน เออ แป๊บเดียวส่ง ดี เอช แอล มาเลย จากวันที่ส่งก็คือหนึ่งวันถึง ก็ได้ตัวใหม่มาเปลี่ยน เปลี่ยนปุ๊บก็สบายใช้งานได้แบบไร้เสียง เออ ซึ่งอันนี้แหละคือเป็นสิ่งที่ทำให้อยากจะสนับสนุนแบบทุกอย่างเลยอะ คือ เฮ้ย เขา เขาดีจริงๆ อืม ไม่ได้สนว่าจะเปลืองจะอะไรเลยอะ เป็นปุ๊บส่งใหม่ให้เลย part สุดท้าย สิ่งที่กำลังจะมานะ เหมือนที่เกริ่นไป ถ้าเป็นเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนี่ย มันจะมีบอร์ดของเขานะว่าเขากำลังทำ ทำอะไรอยู่ถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย บาง feature ก็กำลังเข้าคิวอยู่ แต่ว่า feature ที่ตอนนี้มัน on testing แล้วคือตัวนี้แหละ Pen คิดว่าน่าจะเป็นโปรแกรมใหม่อันนึงที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ Note ไม่ใช่ Doc แล้วก็สามารถวาดได้แบบ คือตัวเพจเนี่ยคือ unlimit ไม่ ไม่ได้มี page size อะไรมาครอบเนาะ แล้วก็น่าจะมีหัวแบบอย่างเงี้ยให้เลือกแบบหลายแบบมาก ถ้าใครที่เป็น ที่เป็นแบบ creator ศิลปินอะไรเงี้ย น่าจะวาดภาพมันเลยอะ เออ อันเนี้ยเป็น feature ที่น่าสนใจมาก น่าจะเป็นแบบอีก อีก game changer ตัวหนึ่งเลยนะของ Supernote แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่า A6X รุ่นเนี้ยเลิกขายแล้ว แต่สิ่งที่กำลังจะมาคือ Gen สอง ซึ่งเขาบอกว่าเป็น dual platform ก็คือเป็น เอ่อ Android หรือจะเป็น Linux ก็ได้ ไม่รู้เลยอะว่าฮาร์ดแวร์เขาจะเป็นยังไง แต่ว่ามันจะออกใน เขาบอกว่า November แล้วนะ อืม น่าสนใจมาก แล้วก็ยังมี เอ ห้า แล้วก็ เอ สี่ เอ สี่ ว่ะ เออ เป็น Gen สอง เหมือนกัน ซึ่งน่าจะมาใน quarter แรกของปีหน้า นี้ก็เป็นสิ่งที่แบบน่าสนใจที่กำลังจะมา ซึ่งตัว Supernote เองอ่ะ เขาบอกเองเลยว่า ไม่ได้แนะนำให้ ให้ใครที่ใช้รุ่นเนี่ย รุ่น A6X รุ่นอะไรเงี้ยมาเปลี่ยน เพราะว่าแบบไม่ได้ต้องการให้ตามของใหม่ แต่ว่าต้องการให้ใช้ของเดิมถ้ามันยังใช้ได้อยู่ ซึ่งอันนี้เป็น เป็นหลัก เป็นหลักของเขาเลยว่าแบบ เออ ไม่เน้นขาย เน้นคนที่ใช้แล้วก็ใช้งานได้จริง ส่วนตัวใหม่มันก็ออกมาตาม ตามตลาด ดังนั้นก็นี่แหละหมดแหละ